รถตู้ปี สองพันสิบแปด ครับผมแต่ราคาไม่ถึง แปดแสน นะใช้งานมาแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมและราคาไม่แรงเลยมาพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษโปรโมชั่นแคมเปญขับฟรีเก้าสิบวันก็มีให้ครับผมเอารถไปวิ่งใช้งานก่อนไม่ต้องจ่ายค่างวดสามเดือนเต็มๆนะช่วง high season แบบนี้รับนักท่องเที่ยวกันแบบจุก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 ไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งด้วยนะครับผมนั่งสบายๆประมาณว่า วี ไอ พี ได้เลยม่านราวมีมาให้ครบทุกจุดนะครับผมของแถมมีอีกเพียบพี่ๆท่านใดนะครับสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะโทรมาหาผมก่อนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยนะครับผมนะรีบจับจองกันเข้ามาเยอะนะครับสต็อกรถตู้ยังมีให้เลือกอีกมากกว่าหกสิบคันเลยนะและก็รับชมคลิปกันให้จบนะเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับ Boom อีกแล้วในช่องรถตู้ BoomBoom นะครับผมที่จะมารีวิวรถตู้เอาไว้ให้พี่ๆได้วิ่งใช้งานกันนะครับผมรถตู้สำหรับหาเงินแน่นอนครับผมเป็นรถปลดประจำการนะครับผมสามารถตรวจสอบจากศูนย์ได้เลยนะครับผมเช็คระยะได้นะครับผมนะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมรถเดิมๆจากโรงงานเลยสี silver แบบนี้ครับกับโฉมกันดั้มโฉมไม่ได้ change สุดฮิตสุดยอดนิยมเลยนะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะแต่ราคาไม่ถึง แปดแสน ครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมกับทะเบียนฮอนคู่ออ่างสองแปดแปดศูนย์คันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะครับว่าเป็นไงกันบ้างดูที่ใบสคบก่อนเลยนะนี่ครับผมราคาปี สองพันสิบแปด นะแต่เลขราคานะครับผม เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคาดีมากๆคุ้มสุดๆเลยเลขไมล์แค่แสนนิดๆเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้เยอะมากและภายในได้เป็นเบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งด้วยนะครับพร้อมรับงานทัวร์ได้เลยนะครับผมสำหรับพี่ๆที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับโทรมาหา Boom ก่อนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถเลยแล้วกันนะครับผมโคมไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector ครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแน่นอนครับผมเดิมๆแท้ๆจากโรงงานแบบนี้เลยกระจังหน้าครับจะเป็นตัวโครเมียมสองชั้นเส้นใหญ่นะครับผมรูระบายอากาศใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นโฉมกันดั้มโฉม minor change ที่ เลส headroom นะครับผมสูงมากๆนะบริเวณเพดานนะครับผมรวมถึงตัวด้านในห้องโดยสารสบายมากๆนะครับพอได้เป็นเบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งแบบนี้เลยนะครับผมพาไปรับชมกันนี่ครับผมเบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งแบบนี้ครับผมนะนั่งสบายๆเบาะใหญ่ๆแบบนี้เหยียดขาได้เยอะนะครับผมนะไม่ต้องเบียดกันเลยนะเหมาะสำหรับรับงานทัวร์นะครับผมมีม่านราวติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมรวมถึงบนเพดานบุมาให้แล้วเรียบร้อยครับผมแอร์เย็นฉ่ำทุกแถวทุกที่นั่งแน่นอนนะครับ ตัวถังดับเพลิงตัวทุบกระจกผมแถมให้นะครับ ฟรีๆไม่คิดตังค์นะครับผม อุปกรณ์เครื่องมือถุง เครื่องมือแม่แรงมีมาให้แล้วเรียบร้อยรวมถึงเกสตูนะครับเป็นหนังเช่นเดียวกันแบบนี้สามารถเก็บสัมภาระหรือว่าวางโครงวางของ พักเท้าพักขาพักแขนได้เลยนะครับผมนะแบบนี้เลย ตัวบริเวณขอบประตูครับผมนะพวกตามเม็ดอาร์คซีลยางนะครับเดิมแท้จากโรงงานเห็นชัดเจนแบบนี้ไม่มีโป๊สีมาแน่นอนนะครับผมดูได้เลยเม็ดอาร์คเรียงช่องไฟสวยๆครับผม ตามขอบประตูนะร่องบานสไลด์ไม่มีตกร่องแน่นอนนะครับผม นี่ครับ หัวน็อตไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับผมแบบนี้ แสดงให้เห็นว่าเป็นรถเดิมนะครับผมนะจากโรงงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งมาอย่างแน่นอนนะครับผมเวลาปิดประตู ทีเดียวสนิทแบบนี้เลยนะครับผมนะเหลี่ยมสันสวยงามสัดส่วนโค้งเว้าไม่มีตำหนิครับผมร่องบานสไลด์นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นะไม่มีตกร่องแน่นอนนะครับผม ด้านหลังครับฝาท้าย โลโก้ก็ชัดเจนเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับผม ตัวโคมไฟใสแจ๋วเช่นเดียวกันไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเรียงตัวมาสวยๆแบบนี้ครับผมไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกระจกกะระยะก็มีมาเช่นเดียวกันต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับผมของแท้ของเดิม ไฟเบรกดวงที่สามอยู่บริเวณด้านบนครับผมนะก้านปัดน้ำฝนมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับผม ฝาท้ายก็จะได้เป็นระบบโช้คคู่นะก้านใหญ่สำหรับตัว Commuter นะครับผมนะ เม็ดอาร์คด้านนอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผม นะ เหลี่ยมสันไม่มีโดนมาแน่นอนรับประกันนะครับผมเพชรยนต์คัดเกรดคัดสภาพมาให้แล้วทุกคันไม่มีรถวิ่งวินป้ายเหลืองมาแน่นอนนะครับผมเป็นรถปลดประจำการทั้งนั้นเลยนะครับผม ตัวล้อครับได้เป็นล้อกระทะ รัดมาด้วยยางดันลอปนะครับผมรหัสยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า แบบนี้เลยครับผมยางดันลอปปียี่สิบเอ็ดนะครับดอกยางยังใช้ได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับผม โปรขับฟรีเก้าสิบวันตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมนะสามารถรับได้เลยนะสำหรับพี่ๆที่มีเครดิตอยู่บ้างนะ นี่ครับช่วงล่าง เดิมๆแท้ๆผมตัวโช้คตัวเพลาไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนช่วงล่างตามสไตล์ Commuter ครับผมรับส่งผู้โดยสารนั่งกันสบายๆไม่อึดอัดแน่นอน นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ครับผมนะสีเท่ากันทุกจุดไม่มีตำหนิไม่มีรอยบุบเลยนะครับหลังคาไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำมาไม่ต้องขัดสีด้วยนะครับผมนะคันนี้ ตัวกระจกมองข้างครับผมนะ เป็นสีดำสีเดียว สีเดียวกันกับด้านหลังเหมือนกันนะครับผมของแท้ของเดิมต้องสีดำแบบนี้เลย นะครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว แผงประตูครับผม คุมโทนด้วยสีดำพร้อมกับมีม่านราวมาให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะ ภายในด้านหน้านะครับก็จะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะแบบนี้เลย นั่งสบายๆครับผมแล้วก็ดูหรูหราในเวลาเดียวกันนะ รับนักท่องเที่ยวได้แน่นอนนะครับชาวต่างชาติชอบมากๆช่วงไฮซีซั่นแบบนี้นะ สตาร์ทที่เดียวติดแบบนี้เลยครับเครื่องยนต์ฟิตๆแน่นๆนะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับผมนะก็ถือว่ากลางๆครับไม่เยอะนะ สามสี่แสนก็ถือว่ากลางๆเหมือนกันแต่คันนี้แค่แสนหกก็ถือว่าคุ้มค่าครับผมใช้งานได้อีกยาวๆนะ เดิมแท้ต้องแบบนี้ครับผมแอร์แบบ manual นะ แล้วก็เป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกันนะครับแอร์ปรับอุณหภูมิได้ตามปกติปรับพัดลมได้นะครับเย็นฉ่ำแบบนี้เลยนะครับผมแอร์แถวหลังก็เย็นเหมือนกัน มีวิทยุติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ม่านกันแดดยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะ ให้ดูว่าใหม่ขนาดไหนครับผมใหม่มากๆเลยนะ นี่ครับเม็ดอาร์คข้างด้านฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะเรียงช่องไฟสวยเห็นชัดเจนไม่มีโป๊สีมากนะครับผม part เดิมๆเลย ตัวพวกตามหัวน็อตนะครับผมซอกต่างๆไม่ต้องเก็บสีเช่นเดียวกันนะเพราะรถไม่โดนมาฝาประตูไม่ต้องแกะไม่ต้องถอดกันเลยนะครับผมแบบนี้สภาพเนียนกริบครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูสำเนา สำเนาเล่มรถก่อนสักหน่อยแล้วกันนะครับผมนะก่อนจะไปสรุปราคาให้พี่ๆได้ฟังกัน นะ สภาพคือเดิมกริบจากโรงงานเลยไม่ต้องมาเก็บอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับ ฝั่งนี้แอร์ก็เย็นฉ่ำคอนโซลเขาจะสีแบบไม่ซีดเลยนะ ดูได้เลยครับคอนโซลแบบใหม่มากๆอย่างกับรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับผม ตัวสำเนามีมาให้เนี่ยครับ ลอกลายตรงกับตัวตัวถังรถนะครับผมนะสำเนาลอกลายแบบนี้นะครับผม รถมีที่มาที่ไปครับผมตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะไม่แท้ไม่เดิมไม่มีกลับไม่กอไม่เป็นรถปลดประจำการมามีการ maintenance กันอยู่บ่อยๆนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมสรุปราคาให้พี่ๆได้ฟังกันเลยแล้วกันนะครับ นะอย่างที่พี่ๆรู้กันอยู่แล้วรถของบริษัทเพชรยนต์นะเหมือนกันเกือบทุกคันเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นตัวเลือกให้พี่ๆแล้วกันนะครับผม เบาะหนังเบาะผ้าสามแถวสี่แถวเกียร์ออโต้เกียร์ manual สีขาวสี silver Century Hiace Commuter แบบนี้มีหมดเลยครับผมนะให้พี่ๆได้เลือกช็อปกันเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่มีอีกประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คันเลยนะฝั่งนี้ยังรีวิวไม่หมดนะครับผม โอเค สำหรับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบแปด คันนี้ครับผมราคาไม่ถึง แปดแสน ด้วยนะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผมราคาตรงตามป้ายใบสคบเลยนะไม่มีการขายเกินราคาแน่นอนนะครับผมแถมคันนี้รู้สึกจะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมนะมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษขับฟรี เก้าสิบ วันครับผมเอารถไปวิ่งใช้งานก่อนไม่ต้องจ่ายค่างวดสามเดือนเต็มๆเลยนะครับผมนะสำหรับตัว Toyota Commuter นะครับรถตู้เอาวิ่งหาเงินก่อนได้เลยนะ ลองคำนวณดูนะครับผมเดือนหนึ่ง รายได้อยู่ประมาณ สามหมื่น นะสามเดือนก็ เก้าหมื่น ไม่ต้องจ่ายค่างวดนะครับผมมาจ่ายทีมกราปีหน้าได้เลยนะสำหรับคอมพิวเตอร์ทุกคันนะครับผมหรือว่าจะเอาไปทำเป็นรถบ้านนะ เขาเรียกอะไร camper car ก็ได้นะครับผมนะ ไปท่องเที่ยวช่วง high season แบบนี้ผมว่าคุ้มค่ามากๆครับผม รองรับสำหรับทุกครอบครัวได้เลยนะ ผู้โดยสารนักท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันนะครับผมโฉมนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนั่งสบายแน่นอนครับผมเพดานสูงมากๆ แล้วก็บริเวณตรงขาก็กว้างมากๆนะครับผมนะ ถ้าพี่ๆไม่ถูกใจคันนี้ยังมีอีกหลายคันนะครับผม แต่อยากได้สเปคแบบไหน โทรมาหา Boom ก่อนได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมนะ หรือว่าจะมาทดลองขับก็เรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาทดลองขับได้ทุกคันไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้ ก็ขอฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวรถเรื่อยๆนะกำลังศึกษารถตู้อยู่นะครับผมนะ ก็โดยรวมแล้วก็รถเดิมแน่นอนนะครับผม นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ